ฟีเจอร์เปลี่ยนผังบัญชี แนะนำวิธีแก้ไขรหัสผังบัญชีคลุมในระบบได้ง่ายๆ AccPax โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ในกรณีที่มีการบันทึกรหัสบัญชีคลุมในระบบผิด ซึ่งอาจเกิดจากสถานประกอบการที่มีผู้ใช้งานหลายคน มีการบันทึกรหัสบัญชีคลุมที่ไม่ถูกต้องตรงกัน AccPax มีวิธีแก้ไขรหัสบัญชีคลุมในข้อมูลเอกสารที่บันทึกในระบบได้ง่ายๆ โดยเข้าไปที่เมนู แปด ตั้งค่า เมนูย่อย สาม ข้อมูลมาสเตอร์ เลือกเมนู หนึ่ง ผังบัญชี ที่หน้าจอข้อมูลผังบัญชีด้านบนจะมีปุ่มเปลี่ยนผังบัญชี เมื่อกดปุ่มจะขึ้นหน้าจอสำหรับเลือกรายการรหัสบัญชีคลุมเดิมที่ต้องการเปลี่ยน และรหัสบัญชีคลุมใหม่ที่ต้องการแทนที่รหัสบัญชีเดิม ตัวอย่างเช่น เราต้องการเปลี่ยนข้อมูลในระบบที่มีการบันทึกข้อมูลรหัสบัญชี สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ขีดศูนย์สอง รายได้จากการให้บริการ เปลี่ยนเป็นรหัสบัญชี สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ขีดศูนย์หนึ่ง รายได้จากการขาย กดค้นหา ระบบจะแสดงจำนวนรายการข้อมูลในเอกสารต่างๆ ที่พบรหัสบัญชีที่ต้องการแก้ไข หากแน่ใจว่าต้องการแก้ไขข้อมูล ทำการกดปุ่มแก้ไขผังบัญชี โปรแกรมจะทำการแก้ไขข้อมูลที่บันทึกทุกรายการในระบบให้เป็นรหัสใหม่ ทั้งนี้ข้อควรที่ระวังคือ เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลรหัสบัญชีคลุมแล้ว จะไม่สามารถย้อนกลับกระบวนการแก้ไขนี้ได้ ดังนั้นผู้ใช้ควรตรวจสอบข้อมูลที่จะแก้ไขให้ถูกต้อง และระมัดระวังในการใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการต้องการสอบถามหรือให้เราช่วยเหลือเรื่องการใช้งาน สามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์ทางการ แอท แอคแพ็ค หรือช่องทางอื่นๆ พวกเรายินดีให้บริการทุกขั้นตอนค่ะ